ล่าสุดครับคุณผู้ฟังครับข่าวด่วนและข่าวใหญ่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่งานดูไบแอร์โชว์ปี สองห้าหกแปด ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเมื่อวานนี้เองใครจะไปคิดครับว่าเครื่องบินรบที่อินเดียตกระหว่างแสดงโชว์แต่มันไม่ได้ตกครั้งแรกครับบอกเลยว่าปีปีหนึ่งอินเดียเครื่องบินตกหลายลำมากเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องบินตกครับแต่มันสะท้อนไส้ในของกองทัพอากาศอินเดียออกมาหมดเปลือกวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันทำไมที่อินเดียเครื่องบินตกบ่อยเหลือเกินตามด้วยการเจาะลึกเจ้าเครื่อง Tejas ที่เพิ่งตกไปจนถึงปัญหาการฝึกนักบินและการเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ตกกันบ่อยขนาดนี้
อือหือ ล่าสุดนี่ถึงกับตกขณะแสดงเลยนะคะ
ใช่เลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด เวลาประมาณบ่ายสองสิบนาทีที่งานดูไบแอร์โชว์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นงานโชว์เครื่องบินระดับโลกขณะที่ผู้ชมทั่วโลกกำลังจับตาดูลีลาการบินผาดแผลงของเครื่องบินขับไล่ แอล ซี เอ Tejas Mark หนึ่ง หมายเลขเครื่อง แอล เอ ห้าศูนย์สองหก ของกองทัพอากาศอินเดียอยู่นั้นจู่ๆเครื่องก็เกิดอาการเสียการควบคุมขณะทำท่าบินระดับต่ำและดิ่งพสุธากระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนเกิดระเบิดไฟลุกท่วมจึงทำให้นักบินฝีมือดีอย่างนามันซิยาวไม่สามารถดีดตัวออกมาได้ทันและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีครับ
อ่า อินเดียนี่เขาหวังกับงานนี้ไว้มากเลยนะคะ
ใช่ครับเขาหวังจะมาโชว์ความเทพของเทคโนโลยีอินเดียเต็มที่เลยแต่กลายเป็นโชว์ความล้มเหลวแทนกองทัพอากาศอินเดียหรือ ไอ เอ เอฟ ก็ออกมายอมรับและแสดงความเสียใจแล้วครับพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนทันทีต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะครับไอการที่อินเดียเนี่ยมีข่าวเครื่องบินตกบ่อยขนาดนี้
ทั้งๆที่งบประมาณทหารเขาก็น่าจะเยอะติดอันดับโลกเลยนะคะ
ถูกต้องครับคืออินเดียเนี่ยงบกลาโหมมหาศาลแต่สถิติการตกของเครื่องบินทหารเขาในช่วงสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด ถึง สองห้าหกเจ็ด อินเดียเสียเครื่องบินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่ ลำนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับมันเหมือนเอาเงินไปเผาทิ้งเล่นๆปีละหลายพันล้านบาทแล้วปี สองห้าหกแปด เนี่ยหนักเลยครับเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมปี สองห้าหกแปด เครื่องบินขับไล่รุ่นจากัวของกองทัพอากาศอินเดียก็เพิ่งตกที่เมืองชูรูตอนนั้นนักบินเสียชีวิตไปถึงสองนายเลยนะครับมันห่างกันแค่ไม่กี่เดือนก็ตกอีกแล้วมาตรฐานความปลอดภัยของเขามีปัญหาหนักมากครับ
โอ้โห อันนี้คือเขารักษาเครื่องบินไม่ค่อยดี หรือว่าระบบตรวจสอบเขามีปัญหาคะ
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยครับอินเดียเนี่ยมีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงที่ล่าช้าและไม่ได้มาตรฐานมานานแล้วเครื่องบินหลายลำเก่าเก็บอย่างเจ้ามิก ยี่สิบเอ็ด ที่เขาเรียกกันว่าโลงศพบินได้นั่นก็ตกจนนักบินเสียชีวิตไปเป็นร้อยพอมาถึงรุ่นใหม่ๆอย่างเทจัสหรือจากัวก็ยังหนีไม่พ้นวงจรนี้คือระบบตรวจสอบและบำรุงรักษาของเขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นเมื่อเทียบกับมาตรฐานโลกหรือเทียบกับกองทัพอากาศไทยเราที่เน้นความเนียบความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอครับ เราไม่ปล่อยให้ของไม่ดีขึ้นฟ้าหรอก แต่นี่อินเดียเขาผลิตเองใช้เอง แต่ดันตกเองซะงั้นครับ
อ่าแต่เขาก็ยังประกาศตัวเป็นผู้ผลิตอาวุธชั้นนำของโลกอยู่นะคะ
ก็นั่นน่ะสิครับ ทั้งที่เครื่องบินตกบ่อยขนาดนี้ คือความกล้าเขามีเยอะ แต่ความเก๋าในเชิงคุณภาพมันยังตามไม่ทัน เขาจะสร้างภาพลักษณ์ว่าทำเองได้ หรือนโยบายอาตมัน นิรพานบารัตแต่พอรีบเกินไปแล้ว พื้นฐานไม่แน่น มันก็เลยพังพินาศ
ค่ะ
มาต่อกันที่เจ้าเครื่องบินเทจัสลำที่ตกกันบ้างครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็กที่อินเดียเขาภูมิใจนำเสนอมาก สร้างโดยบริษัทฮินดูสถานแอโรนอติกส์หรือ HAL พัฒนากันมายาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปี แต่ดูเหมือนมันจะยังไม่พร้อมนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมปี สองห้าหกเจ็ด เครื่องบินเทจัสก็เพิ่งตกที่เมืองไจซัลเมอร์รัฐราชสถานมาแล้วรอบหนึ่ง อันนั้นโชคดีที่นักบินดีดตัวออกมาได้ทัน
อ่า ก็ตกอีกแล้วนะคะ แถมคราวนี้ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
นี่แหละประเด็นสำคัญครับ อุบัติเหตุครั้งล่าสุดที่ดูไบเนี่ยข้อมูลระบุว่าเครื่องกำลังทำท่าบินผาดแผลง ที่เรียกว่า negative G turn หรือการบินตีลังกากลับหัวที่แรงโน้มถ่วงมันดึงเลือดขึ้นหัว ซึ่งเป็นท่าที่อันตรายมาก ถ้าระบบควบคุมการบินไม่แม่นยำพอ หรือนักบินเกิดอาการวูบ
แล้วเรื่องน้ำมันรั่วล่ะคะ เห็นมีคนพูดถึงในโซเชียลก่อนวันเกิดเหตุ
อันนี้เป็นดราม่าซ้อนดราม่าครับ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หนึ่ง วันก่อนเครื่องตก มีคลิปหลุดออกมาว่าเครื่องเทจัสมีของเหลวไหลออกมา คนก็ลือกันว่าเป็นน้ำมันรั่ว แต่อินเดียเขาก็รีบออกมาแก้ข่าวทันทีเลยครับ ว่าเป็นแค่น้ำระบายจากระบบแอร์เฉยๆ แต่พอวันรุ่งขึ้น เครื่องรุ่นเดียวกันเนี่ยตกตูมเลยครับ คนเขาก็ต้องสงสัยสิครับว่าแน่ใจนะว่าแค่น้ำแอร์ มันเหมือนแก้ตัวไปก่อน แต่ความจริงมันฟ้องด้วยภาพตอนระเบิดนั่นแหละครับ
แบบนี้แสดงว่าเทจัสอาจจะถูกเร่งให้ไปโชว์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ประเทศ ทั้งที่ระบบยังไม่เสถียรพอหรือเปล่าคะ
ผมมองว่ามีส่วนสูงมากครับ คือเขาอยากขายของ อยากโชว์ power แต่ระบบอุตสาหกรรมของอินเดียมันยังไม่โตเต็มที่ ปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพของโรงงาน HAL นี่โดนด่ามาตลอด ขนาดเครื่องยนต์ยังต้องซื้อจากอเมริกาเลยครับ และพอเอามาประกอบเองก็เกิดปัญหาจุกจิกตลอด การที่เครื่องตกติดๆกันแบบนี้ เครื่องบินเนี่ยอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงของชาติ แทนที่จะเป็นความภาคภูมิใจของชาติซะแล้วล่ะครับ
อ่า
มาถึงเรื่องนักบินบ้างครับ นาวาอากาโทนามันซียาวที่เสียชีวิตเนี่ยเขาอายุ สามสิบเจ็ด ปี และเป็นนักบินที่มีประสบการณ์สูงมากครับ แต่ปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคนอย่างเดียว มันอยู่ที่ระบบครับ มีรายงานจากหน่วยงานตรวจสอบของอินเดียหรือ ซี เอ จี ออกมาแฉเมื่อปี สองห้าหกเจ็ด และ สองห้าหกแปด ว่ากองทัพอากาศอินเดียขาดแคลนเครื่องจำลองการบิน หรือ Simulator อย่างหนัก
อ่า
นักบินเฮลิคอปเตอร์และเครื่องลำเลียงบางส่วนแทบไม่มี simulator ดีๆ ใช้ ต้องไปใช้แว่น วี อาร์ ฝึกเอา ซึ่งมันแทนของจริงไม่ได้หรอกครับ ส่วนนักบินขับไล่ แม้จะมี simulator แต่ว่าการฝึกรับมือสถานการณ์วิกฤตอาจจะไม่เข้มข้นพอ พอเจอปัญหาหน้างานจริง ๆ บนเครื่องที่มีความเสี่ยงสูง อย่างเทจัสที่ระบบควบคุมการบินซับซ้อน มันก็เลยแก้ไขไม่ทัน
อัตราการเสียชีวิตของนักบินอินเดียถึงสูงกว่าหลายประเทศ
ใช่ครับคือมันมีปัญหาเชิงระบบที่หมักหมมมานาน อินเดียสูญเสียบุคลากรระดับหัวกะทิไปเยอะมากเพราะอุบัติเหตุซ้ำซาก ถ้าอินเดียจะก้าวมาเป็นมหาอำนาจจริง ๆ เขาต้องแก้โจทย์นี้ให้ได้ก่อนครับ จะมารบกับใครได้ถ้าเครื่องตัวเองตกเป็นรายเดือนแบบนี้ ขืนรบจริงนักบินคงขวัญผวากันหมดว่าเครื่องจะตกใส่หัวตัวเองก่อนเจอศัตรู
เข้าใจเลยค่ะ เพราะเกิดเรื่องแบบนี้มันก็จะกระทบกับการขายของของอินเดียสินะคะ
ต้องบอกว่างานนี้เรียกว่าขายไม่ออกแน่นอน ใครจะกล้าซื้อล่ะครับ ภาพเครื่องบินระเบิดต่อหน้าต่อตาคนทั้งโลกในงานแอร์โชว์แบบนั้น ก่อนหน้านี้อินเดียพยายามจะขายเทจัสให้อาร์เจนตินา แต่สุดท้ายอาร์เจนตินาเขาก็เทครับ เขาไปซื้อเครื่อง เอฟ สิบหก มือ สอง จากเดนมาร์กแทนเมื่อปี สองห้าหกเจ็ด ก็เพราะเขาไม่เชื่อมั่นไงครับ อาร์เจนตินาเขาดูออกว่าเครื่องเทจัสปัญหามันเยอะทั้งเรื่องเก้าอี้ ดีดตัวที่มีชิ้นส่วนอังกฤษ ซึ่งเขามีปัญหากัน แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือพอมาเจอเหตุการณ์ที่ดูไบซ้ำเข้าไปอีกยิ่งตอกย้ำว่าอาร์เจนตินาคิดถูกแล้วที่ไม่เอา
แล้วประเทศอื่นๆล่ะคะ
ก็มีฟิลิปปินส์ครับที่อินเดียเคยไปจีบจีบไว้ แต่เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองห้าหกแปด ฟิลิปปินส์เพิ่งเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบิน เอฟ เอ ห้าสิบ เพิ่มอีก สิบสอง ลำ จากเกาหลีใต้ มูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์หรือ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
อ่าค่ะ
คือฟิลิปปินส์เขาเลือกของที่ชัวร์กว่าครับ เกาหลีใต้เขาทำ เอฟ เอ ห้าสิบ ออกมาดี ใช้งานได้จริง ไม่ใช่เครื่องที่เอามาบินโชว์แล้วตก นี่แหละครับ ผลกระทบต่อภาพลักษณ์อินเดีย Rising หรืออินเดียพังงาดที่ท่านนายกโมดีพยายามปั้น มันอาจจะไปได้ไม่สวยแล้วครับ การเร่งเป็นผู้นำอุตสาหกรรมอาวุธโดยที่พื้นฐานยังไม่แน่น มันทำให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
หลายคนก็สงสัยเลยครับว่าประเทศที่ผลิตเครื่องบินรบเองได้ แต่เครื่องตกบ่อยขนาดนี้จะเป็นผู้นำเทคโนโลยีได้ยังไง ต้องบอกเลยครับว่าไอ้การผลิตได้กับผลิตให้ดี มันคนละเรื่องกันครับ และที่ชาติอื่นเขาไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้อย่างอเมริกาหรือจีน ทั้งที่เขาก็มีเครื่องบินเยอะแยะ ก็ต้องเทียบแบบนี้เลยครับ ชาติมหาอำนาจอย่างอเมริกาหรือแม้แต่จีน เวลาเขาจะเอาเครื่องบินใหม่ออกมาใช้ เขาทดสอบกันโหดมากครับ บินทดสอบกันหลายพันหลายหมื่นชั่วโมงจนมั่นใจว่าปลอดภัยจริง ๆ ถึงจะส่งออก แต่ของอินเดียเนี่ยดูเหมือนจะเร่งขั้นตอนพัฒนามาช้า แล้วก็รีบเข็นออกมาใช้งาน ทั้งที่ชั่วโมงบินทดสอบอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกสถานการณ์
คือเทคโนโลยีอินเดียเขาล้าหลัง หรือกระบวนการผลิตไม่ได้มาตรฐานคะ
ทั้งสองอย่างประกอบกันเลยครับ เทคโนโลยีบางอย่างเขายังต้องพึ่งพาต่างชาติ แต่เอามายำรวมกันเอง ซึ่งการบูรณาการระบบเนี่ยยากมาก ถ้าทำไม่ดีระบบคอมพิวเตอร์สั่งการผิดพลาดนิดเดียว เครื่องก็ร่วงแหละครับ แถมกระบวนการผลิตในโรงงาน เฮล ก็ขึ้นชื่อเรื่องความล่าช้าและงานหยาบ อย่างเครื่องรุ่น Tejas Mark วัน เอ ที่คุยว่าจะส่งมอบก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกไปจนถึงปี สองห้าหกเก้า นู่นเลยครับ
อ่า
คือถ้าเป็นประเทศอื่นเครื่องตกปีละหลายลำแบบอินเดียเนี่ยคงโดนตรวจสอบยับไปแล้วครับ อย่างกองทัพอากาศไทยเราหรือประเทศที่พัฒนาแล้ว เครื่องตกทีนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ ต้องรื้อระบบสอบสวนกันวุ่นวาย แต่นี่อินเดียเขาเหมือนชินแล้วครับ ตกก็ตั้งคณะกรรมการแล้วก็เงียบ แล้วก็ตกใหม่ วนไปแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมความปลอดภัยอย่างชัดเจน กองทัพไทยเราเนี่ยเลือกของเน้นคุณภาพจริงๆก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงให้อินเดียเขาปรับปรุงระบบสักทีนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ